พาเพื่อนๆมาชมใกล้ๆจ้า นี่คือกะหล่ำพวงที่เด็ดแล้ว จะเป็นสีเขียวๆลูกใหญ่ๆแบบนี้ละจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็น chocolate ที่เขาทำเอามาขายนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ก็ชิมแล้วอร่อยมากจ้า ส่วนนี้ก็เป็นต้นของกะหล่ำพวงจ้ะ ก็เด็ดออกมาเมื่อกี้นี่ละจ้ะ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆไปชมคลิปเต็มๆกันเลยจ้าว่าเป็นยังไง เพื่อนๆจะชอบไหม ส่วนตัวส้มแล้วก็ชอบอยู่จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมากินขนมนี่นะจ๊ะ ขนมกะหล่ำพวงจ้ะ เขาทำขึ้นมา เนี่ยจ้ะ ส้มก็ยังไม่เคยกินนะจ๊ะ ก็เห็น ก็เห็นเขาขายก็เลยซื้อมาลอง นี่แหละจ้ะ เขาทำขึ้นมาทั้งหมดหกลูกด้วยกันจ้า หกลูกราคาอยู่ที่ห้าปอนด์สิบเก้าสตางค์จ้า คิดเป็นเงินไทยก็สองร้อยกว่าบาทจ้ะ นี่แหละจ้ะ ส้มก็ยังไม่เคยกินก็ตื่นเต้นมากเลยจ้ะ พอดีไปซื้อไฟมาประดับคริสต์มาส เห็นก็เลยซื้อมาจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นกะหล่ำพวงตัวจริงนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ เป็นแบบนี้ ก็ดีใจนะจ๊ะที่เอ่อเห็นเขาทำขนมออกมานะจ๊ะ และวันนี้ส้มก็มีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงชัดเจนนะจ๊ะ พูดมาก็อยากลองแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ แต่ก่อนจะไปลองขนมกะหล่ำพวงส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะเพื่อนใหม่ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนเก่าด้วยจ้ะที่คอยเป็นกำลังใจให้ส้มเสมอมาจ้า มามาจ้ามาอืมมามาชิมกันเลยจ้ามาชิมกันเลยว่าเป็นยังไง พอชิมเสร็จแล้วส้มก็จะจะมาเด็ดเด็ดอันนี้ให้ชมจ้ะ พอส้มชิมแล้วก็จะให้พ่อบ้านมาชิมด้วยจ้ะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะเอาออกมา เดี๋ยวจะออกมาจากกล่องเลยจ้ะ อุ้ยทำไมมัน <laughs> เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวจะชิมให้ชม แต่ก่อนจะชิมส้มก็จะผ่าให้ชมก่อนจ้ะ ผ่า ผ่าให้ชมก่อนว่าเป็นยังไง เอาตั้งไว้ เอาตั้ง ตั้งไว้ข้างหน้า ข้างหน้าเนี่ยจ้ะ ก็จะหยิบขึ้นมาลูกหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ ว่ามันเป็นยังไง เขาทำได้ยังไง ผ่าแล้ว อุ้ย อุ้ย ทำไมเป็นสีดำ คล้ายๆ chocolate นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ สีดำๆ นี่ แบบนี้ นี่ตัว chocolate แน่นอนเลยจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวชิม ชิมครึ่งหนึ่งก่อนจ้ะ อืม อร่อยจ้ะเพื่อนๆ สมกับ สมกับราคานะจ๊ะ เดี๋ยวส้มจะให้พ่อบ้านมาชิมให้ชมนะจ๊ะ เอาพี่รอนมาชิมแล้ว try พ่อบ้านก็จะมาชิมให้ชมแล้วจ้ะ And see you.
One of these ones.
No, that one.
Hello.
Hello. <laughs> Yeah, one of this.
Put the floor so far down. Look like this. Um. Oh. Okay.
How was that?
Mm-hmm.
อร่อยมากจ้ะเพื่อนๆ
It's very nice. Nice chocolate.
สามีส้มก็ชอบจ้ะ เขาบอกว่า nice chocolate เหลืออยู่ เหลืออยู่สี่ลูกจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บไว้กินวันละลูกจ้ะ สองคนก็ได้สามวันพอดีจ้ะ
Does eating that count as one of your five a day?
อืม <laughs> เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวชิม ชิมเสร็จแล้วเป็นช็อกโก เป็นช็อกโกแลตที่อร่อยมากเลยจ้ะ เดี๋ยวส้มจะเด็ด เด็ดนี้ให้ชมนะจ๊ะ You want to help me or you okay?
I'm okay.
อืมอืม
My head's missing, so.
เนี่ยโอเค พี่รอนเขาบอกเขาไม่ช่วยเด็ดแล้ว เพราะว่าหัวเขาหายไปกล้องนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ก็มาเด็ด วันนี้ก็จะ จะต้มอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆนะจ๊ะ อืม อืมจ้ะ ก็ลูกใหญ่มาก ถ้าทำ ถ้าทำลูกใหญ่แบบนี้ก็คงจะกินอิ่มอ่ะจ้ะ นี่ นี่ลูกเล็กไป ไอ้ที่เป็นตัวช็อกโกแลตเนี่ยจ้ะ มาเด็ด คน คนหนึ่งกิน กินสิบ สิบลูกก็อิ่มแล้วจ้ะ เขาจะเป็น เป็นแน่นๆ เป็นจะ เวลาเคี้ยวจะแน่นๆ อร่อยมาก ก็คล้ายๆกะหล่ำปลีบ้านเรานะจ๊ะ แต่นี่เขาเป็นอันเล็กนะจ๊ะ ก็จะ จะให้พ่อบ้านสิบลูก แล้วส้มก็จะเอาสัก ห้าลูกจ้ะ อืม พ่อบ้านก็เอา อันนี้มาแล้ว thank you จ้ะ อืม สดมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆซื้อมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็ยังสดอยู่จ้ะ ทั้งสดทั้งกรอบจ้ะ อืมจ้ะ อืม ก็คงจะพอแล้วล่ะจ้ะ หนึ่ง หก สิบ อุ้ย พอจนเกินพอแล้วจ้ะจ้ะ แล้วเราจะสองคน สองคนนี้ก็โอเคแล้ว ส้มก็จะหั่นนะจ๊ะ จะหั่น หั่นแบบนี้จ้ะ ก็โอเคแล้ว แล้วก็กากบาทจ้ะ แบบนี้จ้ะ แล้วก็จะนำไปล้าง นำไปล้างแล้วก็ไปต้มจ้ะ แต่ ของจริงนี่ใหญ่ แต่แต่ของเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนี่เล็กจ้ะ เนี่ยจ้ะ เพื่อนๆดูใส่กัน เพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ท้ายที่สุดนี้เดี๋ยวส้มต้องไปแล้วล่ะจ้ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขจ้ะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า